อ่ะ ทำการใส่ยางแล้วครับพี่น้อง ใส่ยางแล้ว ใส่ยางแล้ว เดี๋ยวไปใส่เพิ่มอยู่อู่ครับ อู่กับว่าไกลนี่ น้อยเดียว อู่อีกนิดเดียวก็ถึง คักของงานสร้าง เจ้าใช้เวลาบ่ถึงจักมื้อ ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ ตั้งแต่บ่ายโมง 4-5 ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง แล้วเลย
โอ้ แตกครับ
ฝาครอบไหม ฝาครอบไหม <laughs> เออ เอาออกรถ เอาออกเลย ภาษาเขา ฝาครอบแล้วดูสิ เออ ฝาครอบกันหลายเขาซื่อๆ ดอก
เอาลงห้องไว้ซะนะ เอาลง เอาแล้วห้องเลย
เออ ใส่ล้อครับ ไปทำการเรียบร้อยครับ จ่ายไปแล้ว ใส่ล้อครับ ใส่ล้อ
ได้ ได้
แล่นคู่ไว้ก่อนเด้อ ไปใส่อยู่ ใส่อยู่ ลมจั่งค่อยแฮง นะ ว่ามีปัญหาหยังแล้วบาดนี้ ลูกปืนน่ะบักใหญ่ติบัดนี้ <laughs> ลูกนอกส่ำกันกับลูกใหญ่ล่ะติ พอดีเลยไปกลับไปซ่อมรถเก๋งหน่อย <laughs> ขี่รถเก๋งหน่อย <laughs> ไปได้เกี่ยวข้าวอีก นำไปเกี่ยวข้าวอีก เอ้ย ว่าสิได้จ่งเงินไปเติมน้ำมันรถเกี่ยวไหม เกลี้ยงตับเลย <laughs> ใส่แล้วก็หาใหม่ครับ ว่าแต่รถแล่นคล่องๆ บ่เคยย้าน ใส่ล้อแล้วครับ เดี๋ยวครับ ใส่คันส่ง คันส่งก็ขาด พอดี พอดีจังหวะ โอ้ย ดวงดีครับเขา <laughs> เชื่อมมาเรียบร้อยครับ ยิงไปก่อนครับ เดี๋ยวไปอู่ครับ บ่ไกล ค่อยคลานไปอู่แล้วก็ไปยิงอยู่อู่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปจัดการอยู่อู่ต่ออีกรอบหนึ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เราเข้ามาอู่แล้ว ฮอดอู่แล้ว เรียบร้อย มันแจนกำลังไล่น็อตสแลกครับ ยิงล้อยิงหยังเรียบร้อย งบประมาณเฮาสิหมดน้อยหมดหลายปานใดครับ ถึงคันส่งพวงมาลัยนำ ไปเขานี่หมด ถ้าซื้อนี่หมดไปแล้ว 30,000 ครับ เหลือค่าช่างครับ ค่าอะไหล่ ค่าอะไหล่นิดหน่อย สามสี่อย่าง ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เรียบร้อยครับ ปลอดภัยครับ ก็ฝากพี่น้องกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามครับ ชวนชัย รถไถซิ่ง ชาแนล ในเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจครับ ตกค้างประมาณ 3 คืนพี่น้อง <laughs> วันพุธจังว่าสิได้ลงครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ก็สุขสบายดี สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ